อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันกับนู จิดาภาใน Jidapa Health วันนี้นะคะนูมี item เด็ดนะคะ เป็นแบรนด์ที่นูต้องสารภาพเลยว่า หนูไม่ค่อยได้ลองแบรนด์นี้เลยนะคะ แบรนด์นี้นะคะหนูได้ลองแค่อย่างเดียวก็คือสบู่เดอลีฟนะคะ สูตรเดอลีฟธนาคารซึ่งติดปากมากเพราะว่าเออเป็นสบู่ที่เดอลีฟธนาคารเดอลีฟธนาคารด้วยความที่เราเป็นสายที่สายธรรมชาติที่ชอบเดอลีฟธนาคารแล้วก็เนี่ยค่ะเผอิญเผอิญหนูไปเจอน้องเขาในเซเว่นนะคะ และน้องเขาราคาดีมากเลยนะคะ ทุกคนกับราคา สามสิบเก้า บาทหนูว่าราคาขนาดนี้หนูก็ต้องเอามาลองนะคะ และถ้าเกิดว่าทุกคนได้ดูคลิปสั้นของหนูนะคะหนูได้ลองน้องเขามาประมาณสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้นะคะสำหรับหนึ่งซองนี้เนาะปริมาณสุทธิที่เขาให้มานะคะหกกรัมนะคะ ทุกคนด้วยสารสกัดที่ช่วยต้านในเรื่องของ antioxidant นะคะของเขามีอยู่สามตัวด้วยกันนะคะ คือสารสกัดจากเมล็ดทับทิมนะคะ สารสกัดจากเมล็ดทับทิมเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดการเกิดริ้วรอยนะคะ ช่วยยับยั้งการเกิดริ้วรอย แล้วก็ช่วยลดเลือนการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคะ ตัวที่สองเลยนะคะก็คือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นค่ะ สารสกัดเมล็ดองุ่นตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ชะลอไม่ให้เกิดการผิวแก่ก่อนวัยนะคะ และเป็นตัวที่ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังให้มีความเด็กๆเด้งๆค่ะ และตัวที่สามนะคะก็คือเมล็ดข้าวโอ๊ตจากฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระทุกคน ซึ่งเป็นตัวที่สามารถกักเก็บความชุ่มชื่นให้กับผิวได้อย่างดีนะคะ ซึ่งหลังจากที่หนูได้ทดลองใช้น้องเขานะคะ ในเรื่องของการกักเก็บความชุ่มชื่นเนี่ยเขาทำได้ดีมากทุกคน เพราะว่าหลังล้างหน้าเนี่ยทุกคนจะสัมผัสได้ว่าผิวหน้าของเราจะมีอาการแห้งขึ้นมานิดนึงนะคะ พอเราทาตัวนี้ปุ๊บผิวจะมีความชุ่มชื่นทันทีทุกคน ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่สามารถใช้ได้ง่าย ๆ เลย คือใช้หลังล้างหน้าได้ทุกครั้ง เราจะล้างหน้ากี่ครั้งสามารถใช้น้องเขาได้เลย เพราะน้องเขามีความซึมไวเนื้อบางเบานะคะ เป็นเนื้อเจลที่มีความซึมไว เป็นเนื้อเจลข้นๆแต่บางเบานะคะ ทาแป๊บเดียวหาย แต่ว่ายังคงความชุ่มชื่นให้กับผิวไว้อยู่นะคะ ซึ่งในซองนี้นะคะ เด่นๆเลยก็คือเขามีนวัตกรรมใหม่นะคะ เขาเรียกว่า Brow Black หรือเปล่า อ่านถูกไหมไม่รู้นะคะ ขึ้นไว้ด้วยนะคะว่านวัตกรรมใหม่ Brow Black นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่สามารถให้เนื้อเจลเด้งคืนตัวได้ใน สอง นาทีนะคะ ซึ่งด้วยความที่หนูลองครีมมาเยอะมาก นวัตกรรมตัวเนี้ยหนูเห็นในซองนี้ครั้งแรก ตัวนี้นะคะถามว่าเหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับคนที่ส่องผิวหน้าในกระจกแล้วก็จะเห็นว่าผิวหน้าของเรานั้นเริ่มมีความแก่ความเหี่ยว และก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องเจอมลภาวะต่างๆ รอบตัวเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ หรือว่าสภาวะที่มันร้ายกาจทั้งฝุ่นควันต่างๆ เยอะแยะมากมายที่ส่งผลให้ผิวมีความหมองคล้ำ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ เป็นตัวที่สามารถตอบโจทย์ได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ส่วนวิธีการใช้นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ หลังล้างหน้าทำความสะอาดนะคะ สามารถใช้ครีม เดอลีฟ พอมิกราเนท AGELESS Glow Moisturizing Gel ตัวนี้ได้เลยนะคะ
เดอลีฟตัวนี้นะคะ เนื้อค่อนข้างจะมีความบางเบานะคะ นี่เนื้อของเขาจะมีความบางเบานะคะทุกคน ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ เนื้อจะมีความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็เวลาทาในช่วงแรกเนี่ย ผิวจะมีความตึงกระชับรัดตึงเลยนะคะ แล้วก็เนื้อเจลนะคะ สามารถคืนตัวได้ใน สองนาทีค่ะทุกคนค่ะ หลังล้างหน้านะคะ สามารถใช้ตัวนี้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อยากใช้เมื่อไหร่ใช้นะคะ ล้างหน้าเสร็จก็คือทาได้เลย
สำหรับในซองนี้นะคะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะคะ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้น้องเขาได้นะคะ หาซื้อน้องเขาได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ราคาเพียง สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ เดอลีฟ พอมิกราเนท AGELESS Glow Moisturizing Gel ค่ะ นี่เลย วันนี้นะคะหนูขอไปก่อนแล้วนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ